โซตอนนี้ก็อิ่มแล้วออกได้ วันนี้สามีบอกมีเซอร์ไพรส์ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร อากาศดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา ตอนนี้เราก็มาถึงที่ที่สามีเราเซอร์ไพรส์เราแล้วนะ รู้ไหมว่าเขามาทำอะไรกับเรา เขาจะพาเราขึ้นไปข้างบนเลยนะ แล้วก็ไป เหมือนกระโดดร่มอ่ะ แต่ไม่ใช่กระโดดร่มอ่ะ เขาเรียก paracycling อ่ะนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเอารูปมาฝากก็แล้วกันนะ ตื่นเต้นอ่ะ ไม่เคย
Lachen die
Noch einmal winken, wink einmal winken.
And it's going fast 'cause I feel like a superstar.
ขอบอกว่าตื่นเต้นมากนะ ตอนนี้กำลังแบกเป้ แบกล่ม ไปที่จุดสตาร์ท โอ๊ย ตื่นเต้นอ่ะ ไม่รู้จะทำอย่างเขาได้หรือเปล่า
The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard.
Yes, geht los.
We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
ใกล้ละ ตอนนี้เพื่อน กำลังใส่เสื้อผ้า เราใส่เรียบร้อยละ So let's go. ขอบอกข้างบนว่าสวยมาก ข้างบนสวยมากจริงๆ ตื่นเต้น แล้วก็กลัวใจนึงก็กลัวนะ แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
I'm fresh to death looking plush. Ladies can't get enough. Got my fitness on looking buff. And all my people with my trust.
คือวันนั้นสามีกับลูกก็เล่นด้วย แต่ก็เล่นกันคนละรอบอะนะ เราก็ห่วงลูกนะ ว่าลูกจะเป็นอะไรไหม แต่นางสนุกค่ะ
Got a gang of cash and it's going all on the bar. Work it out. And it's going fast cause I feel like a superstar. Work it out. And you may not have it, I might have just broke the law. Work it out. It's your turn to grab it and I make this whole thing yours. Work it out.
Said our hustle's work is never through.
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้ลงมาแล้วนะ โอ้ย สวย สวยมาก ชีวิตหนึ่งชีวิต หนึ่งครั้ง พอ ลงมาอย่างปลอดภัยนี่ก็ดีใจมากละ บินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง <coughs> เวียนหัว ไม่ไหวละ โอเคก็เลยบอกให้เขาลงมา แล้วก็ แต่ว่าสนุกสวยดี ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะ ว่าจะตอนจุดสตาร์ทอะจะวิ่งเอาร่มขึ้นไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราต้องวิ่งก่อนคุณครูอะนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เรียบร้อย ผ่านค่ะ
We making it 'cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้สนุกมากๆเลยต้องขอบคุณสามีด้วย ถ้าใครชอบวิดีโอของ Eynie ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย